เอาพาพ่อนาคเข้าโบสถ์เอาพวกเราช่วยกัน ไป
แม่ฉันเข้าโบสถ์แล้วนะแม่
พี่สรศักดิ์
นวล นี่กล้าขัดคำสั่งฉันหลวงสรศักดิ์
ขอร้อง
ฉันหลวงสรศักดิ์บอกแล้วไง ถ้าตราบใดฉันหลวงสรศักดิ์ยังมีชีวิตอยู่ ฉันหลวงสรศักดิ์ไม่ให้ไอ้สมพรบวช
แต่กูจะให้บวช
ใครวะ ใครวะ อ้าว
นี่คือพระกล้าสงคราม
ไอ้กล้านี่วะ นี่มึงแหกคุกออกมาเลยกะ
กูไม่ได้แหกคุกมาเว้ยเขาปล่อยกูมา
เขาปล่อยมึงมา
เออ
มึงมาก็ดีแล้ว ไอ้สมพร มึงคงจะแปลกใจกระบัง ว่าทำไมกูหลวงสรศักดิ์ถึงตรงเกียรติตรงชังมึง เพราะแท้ที่จริง มึงไม่ใช่สายเลือดของกู มึงคือสายเลือดของไอ้กล้าขี้คุก
พี่กล้า
นวล
พี่กล้า
อาบน้ำตานองหน้าผัวกับเมียมาเจอกันเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี
มันเป็นลูกขี้คุกเหรอ
ใช่
พี่กล้า
นวลพี่กลับมาแล้ว
ฉันดีใจที่พี่ยังมีชีวิตอยู่ นี่สมพรลูกของเรา
นวลเลี้ยงลูกดีมากเลยอ้วนจ้ำม่อมว่ะ
พ่อลูก พ่อ
ลูกพ่อ
หนูเองพ่อ
ลูกพ่อ ลูกพ่อ
พ่อ
ลูกพ่อ เจ้าโตเป็นหนุ่มแล้ว ร่างกายกำยำ
หนูโตแล้วพ่อ
หนักแน่น
แต่พ่อเนี่ยน่าจะแก่ ตัวนิดเดียวเองนะพ่อนะ
ในคุกเขาไม่ให้กินข้าว
นี่
ลูกจะบวชใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่ให้บวช
มันไม่ให้บวช
ถ้าพ่ออยู่บวชได้
เอาพ่อ
อ้าวเย้ นี่นะครับคือมารศาสนา
ข้ามันพ่อป๋า พ่อป๋าลุกสู้มัน ลุก ลุกสู้มันดิ จัดไป
พ่อ พ่อระวังนะพ่อ
ความแค้นที่กูเก็บมา 20 ปีมันเป็นเพราะมึงไอ้สรศักดิ์
ใช่
กูจะฆ่ามึง
เอาสิวะ
มึงตายมึงตายมึงโดนพ่อ
อ้าวเฮ้ อารีเก่าครับนี่เฮ้ย เอาละครับ
จับไว้
ป๊าป๋า
จับไว้มือสอน
จับลูกไว้
จัดการ
วันนี้สมพรจะบวชได้หรือไม่ เฮ้ย เฮ้ย
จับไว้
โอ้เฮ้
ปล่อย
จับลูกไว้
ไปป๊าป๋าคู่พวกมัน
ปล่อย
มาดูกันครับ
ปล่อยกูปล่อยกูจะไปช่วยพ่อกูพ่อ พ่อสมพรจะไปช่วยพ่อพ่อจ๋าพ่อ พ่อ ฮัลโหล
มึงเป็นสมพรเหรอ
ตอนหนุ่มๆกูเป็นตัวนี้ ไปเอาแล้ว
เย้
ไม่ได้ลูก
วันนี้จะได้บวชหรือไม่
พ่อระวังไว้พ่อ
บวชหรือเปล่า เอาละครับ
ไอ้โง่ ใครอย่าช่วยมันนะ
เป็นไงบ้างพ่อ
อันนี้ไม่มี
ตกมาตายครับนี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นไงเจ็บไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
กูบอกแล้วฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริง
โอ้ย
ลุกไหวไหม
พระดาวร้ายตกล่องว่องสไลด์
เจ็บไหมเจ็บไหม
กูว่าไม่ถึงเดือนด้วยอ่ะเว้ย
ดังเหรอ
ตาย
มึงไหวเปล่า
จัดไปป้าป๋าฆ่ามัน มาเข้ามา
พ่อระวังตัวด้วยพ่อ
เอาแล้วครับ
สมพร
มึงทรมานกูมาทั้งชีวิตวันนี้ไม่มึงกับกูต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
มึงแน่ใจได้พร
อย่าทำแบบนี้
ว่ามึงจะสู้กับกูหลวงสรศักดิ์
กูจะสู้กับมึง
แม้แต่กล้าพ่อมึงสู้กูไม่ได้
วันนี้กูฆ่ามึงแน่
เอาดิ
เอามันให้ตาย
เฮ้
ตายทั้งบ้านเลยพวกมึงอะ เฮ้ยป้าป๋า
เอาแล้วครับไป
เฮ้ยจัดการ
โอ้โห
ตาย เฮ้ยสลายม็อบ ป้าป๋าป้าป๋าต้องสู้มันป้าป๋าต้องสู้มันเอาจัดการลุก
เอาเฮ้
ป้าป๋า
เอาแล้วครับมา มารศาสนาต้องเจอแบบนี้ เฮ้ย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 
เฮ้ยสลายม็อบ ป้าป๋า ไปลุกป้าป๋าลุกลุกเร็ว สู้มัน เราคือหลวงเสือศักดิ์ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วครับไอ้ตั้นตั้นอ้าวไอ้ตั้นพลาดครับไอ้ตั้นพลาด
ไม่ใช่กูนะ
โดนครับไม่รู้ใครเป็นใครครับนี่ เฮ้ยจะเฮ้ยอืออ่ะเฮ้ยอืออ่ะเออเฮ้ย
สลายม็อบ
รู้สึกตัว ว่า ใคร ไอ พี่พอแล้วขอละ ไอสัตว์ตรงทุกดอก ไอ้ยิว มึงทำกูทำไม มึงมันเด็กไม่เจริญหรอก กูขอด่ามึง ไอ้ยิว ไอ้เด็ก มึงถีบหน้ากูเลยไอ้ยิว ไอ้ยิวไอ้ แม่ยี
เต็มเต็มครับช็อตนี้ เก็บความแค้นมานาน
ไอ้ เด็ก ไหน โอ้ยไอ้เด็กเฮีย ตบไม่ตะกูเนี่ย
ป๋าจัดการมันไป
อ้าวเฮ้
เฮ้ยป๋า ป๋า ตายเถิดมึงอย่า
หมดเวลาทำการแสดง
ใครว่าลุงฟ้าเล่นดีขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีคิดถึงก็รีบโทรหาแฟนจ๋าแฟนจ๋าก่อนลาคืนนี้ ญาติมิตรทุกที่ทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไปรักนี้ ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
โปรดคิดถึงกันบ้านบารมีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดี
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากแฟนคลับ FC ที่ติดตามมาจากทุกสถานที่ค่ำคืนนี้มีความดีอยู่บ้างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพครับผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับคืนนี้ต้องลาแล้วจ้า
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
bye bye bye
จากใจงดเสียงเพลงลิเกเสียที
bye bye bye
หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีไว้มีโอกาสพบกัน
เดี๋ยว